สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชน ประจำวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปชมบรรยากาศการฝึกซ้อมของเยาวชนผู้สื่อข่าวดอนเมืองที่สนามลานกีฬาต้านยาเสพติด
ห้านาทีไป
ดอนเมือง ซอยสงประภา สามสิบ ก่อนที่
ยืดแบบไม่มีอุปกรณ์
ในวันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หายใจเอามาช่วยเป็นบางจังหวะที่เราเหนื่อย
จะเดินทางไป ทำศึก
เราล้า
ฟุตบอลการกุศล
ทุกส่วนของเท้าต้องให้สัมผัสบอล
รายการ นานาชาติ
เทิร์นอย่าเดินบอลไปแต่ข้างหน้า
เพื่อนำเงินรายได้ไปช่วยโรงเรียนบ้านชำแจงแมง
ไม่ต้องอธิบายทุกครั้งที่ให้ทำครั้งเดียวต้องจำ
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
บอลเดินไปได้แปดทิศทาง
ที่สนามฟุตบอลท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
จับแปดทิศทางนี้ให้เป็น ที่โค้ชสอนไป
อำเภอบางพล
แล้วหนูจะเล่นบอลเด่น
ีจังหวัดสมุทรปราการ
ใส่ความกระหายเข้าไป
ไปชมบรรยากาศการ
จ็อกกิ้งแล้วไปเขี่ยบอลมาทำต่อ
ฝึกซ้อมในสนามของเยาวชนผู้สื่อข่าวดอนเมือง
บอลล่วงแล้วเปลี่ยนเท้าบอลล่วงแล้วเปลี่ยนเท้า
สอนฟุตบอลเยาวชนพร้อมๆกันครับ
สองเท้าอย่าเล่นเท้าเดียวเล่นให้ได้สองเท้าข้างเท้าด้านนอกบ้าง เขาเรียกว่า ball feeling การทำความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลไอ้เจ้าเนี่ยใช้ได้เลยไหมไหม กันมาเออ ไปให้ถึงมุมแล้วก็หัก ใครถึงมุมแล้วหักเลยแล้วจะปิ้นไปถึงมุมด้วยนะจะปิ้นไป เออหักแล้วจะปิ้นให้ถึงมุมนะอย่าจ็อกกิ้งนะ ให้ถึงมุมหักก่อนแล้วก็ค่อยจ็อกกิ้ง ไป อย่าก้มหน้านะ จัดระเบียบทรงตัวให้ได้อ่าจ็อกกิ้งมา เออให้ถึงมุมพอหักปุ๊บสปินให้ถึงมุมแล้วก็ค่อยหยุดแล้วก็ไปพัก ไป เห็นไหมดูทิ้งช่วงกันดินะไปเร็ว บอกกำลังไงฟุตบอลอ่ะมันไม่ได้มีดีเฉพาะไอ้ฝีเท้านะ กำลังด้วยไปโอเคเยี่ยมมาก